สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูกนะครับ วันนี้เราก็มีที่ดินแปลงสวยเป็นที่นาพิกัดอยู่ที่ตำบลบ้านนาอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับ มีเนื้อที่ตามเอกสารโฉนดครุฑแดงนส4จ12 ไร่ 2 งาน 94 ตารางวาโฉนดพร้อมโอนได้เลยนะครับราคาขายไร่ละ 850,000 บาท อยู่ใกล้ชุมชนหมู่บ้านนะครับน้ำประปาไฟฟ้ามีให้ครบ ด้านหน้าติดถนนลาดยางเส้นหลักนะครับ ความยาวด้านหน้าอยู่ที่ประมาณ 57 เมตรนะครับตั้งแต่รถกระบะที่เรามองเห็นนะครับ ยาวมาเลยนะครับ แต่ส่วนที่ติดถนนลาดยางเส้นหลักอยู่ที่ประมาณ 20 เมตรนะครับการเดินทางสะดวกสบายมากนะครับถนนเส้นนี้ก็จะวิ่งระหว่าง อำเภอบ้านนาไปที่อำเภอวิหารแดงนะครับฝั่งทางนี้ก็จะไปวิหารแดงอยู่ที่ประมาณ2 กิโลนะครับ ฝั่งทางด้านนี้ก็จะวิ่งไปที่อำเภอบ้านนา 6 กิโลโรงพยาบาลบ้านนา 5.6 กิโลนะครับเขื่อนขุนด่านปราการชล 42 กิโลส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นคลองน้ำด้านหน้าของแปลงที่ดินนะครับ การเดินทางสะดวกสบายมากนะครับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก็ประมาณ 68 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ส่วนฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นด้านข้างฝั่งทางขวาถ้าหากเรายืนหันหน้าเข้าหาแปลงที่ดินนะครับความยาวอยู่ที่ประมาณ340 เมตรส่วนทางด้านหลังนะครับก็คือฝั่งทางด้านนี้ที่เรามองเห็นนะครับ อยู่ที่ประมาณ50 เมตรนะครับ ตรงที่มี รั้วนะครับนั่นก็คือสระน้ำขนาด2 งานลึกประมาณ 3-4 เมตรนะครับตอนนี้เลี้ยงปลาอยู่นะครับ ด้านข้างฝั่งทางซ้ายนะครับก็คือฝั่งทางด้านนี้นะครับ แนวเขตแดนก็จะเป็นตรงรถกระบะยาวไปอยู่ที่ประมาณ370 เมตรนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินที่จังหวัดนครนายกนะครับ ราคาไม่แพงนะครับขอแนะนำที่ดินแปลงนี้นะครับราคาไร่ละ 850,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ อยู่ใกล้กรุงเทพมหานครด้วยนะครับการเดินทางสะดวกสบาย เหมาะที่จะทำการเกษตร ปลูกบ้านพัก อยู่อาศัยนะครับหรือจะทำเป็นโคกหนองนาก็ดีเลยนะครับ สระน้ำนะครับขนาด2 งานลึกประมาณ 3-4 เมตรนะครับตอนนี้ก็ยังมีน้ำอยู่เลี้ยงปลานะครับมีปลาเยอะเลยนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0981473498 หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube Line TikTok ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ขอขอบพระคุณทุกการกดติดตามและการรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ